สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับโอมในรายการ G V S TV นะ และตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่หายไปนานเนื่องจากคอมพัง ตอนนี้ก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ คลิปก่อนที่ผมทิ้งเอ่อที่บอกว่าใต้คอมเมนต์ว่า จะคลิปต่อไปจะสอนวิธี PVP อ่ะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนนะครับ ซึ่งวิธี PVP ในไวเวทเนี่ย ขั้นแรกอ่ะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าการ PVP ในไวเวทมันมี ประมาณหลายรูปแบบนะ เออ มันไม่ได้มีแค่แบบ รูปแบบเดียว บางคนก็แบบ PVP แบบนี้ครับ อันนี้คือ Basic PVP อ่า อันนี้คือ Basic เดี๋ยวถ้าแบบว่ายังไงอ่ะ แบบ Advanced ขึ้นมาหน่อยก็จะประมาณนี้ครับ อุ้ยกดแม่งนี่เปลี่ยนภาษา มันก็จะประมาณนี้ครับ Advanced ซึ่งหรือเขาเรียกอีกอย่างว่า Quick Switch วิธีการ Quick Switch ก็คือการกด กด เลขหนึ่งสองสามแบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีอีกคือ เวลาเรา Quick Switch เนี่ย บางคนจะแบบหนึ่ง หนึ่งนะหนึ่งไปสาม สามไปหนึ่ง แล้วก็หนึ่งไปสอง แต่บางคนก็จะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอง แล้วก็หนึ่ง อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องปืนก็แนะนำนะครับ ปืนกระบอกแรกที่ผมแนะนำก็คือ Bolt Action ปืนกระบอกนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนปืนพกก็ตามที่เห็นนะครับ Navi Revolver กับ เอ่อ อ่านไม่ออกว่ะ Double Shot ใช่ไหม Double Shoot Double Shot เออ Pistol เนี่ย อันนี้ สามพันสองร้อย ส่วนอันนี้ ห้าพัน นะครับ ก็ แนะนำให้ไปฟาร์มมาก่อน อืม ให้ไปฟาร์มแล้วก็ซื้อไอ้พวกสามกระบอกนี้ ส่วนวิธีการเล่นนาวีนะครับ นาวี ส่วนมากอ่ะ คนที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นอ่ะ เขาก็จะเล่นไม่เป็น เขาอาจจะยิงแบบนี้ อันนี้นะ <laughs> คือผมเห็นเขาเล่นแบบนี้จริงๆ ส่วนคนที่เล่นตั้งแต่ patch ก่อนอ่ะ เล่นตั้งแต่ตอนที่นาวีอัปเดตอ่ะ ก็จะเก็บประสบการณ์ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม ถามว่าวิธีเล่นเล่นยังไงก็แล้วแต่บุคคลเลยนะ <laughs> ส่วนตัวแล้วผมชอบกดตัว S แบบวิ่งกลับหลังมากกว่า แล้วก็ยิง ถามว่ามันนะเนี่ยยังไงแบบมันเหวี่ยงไปซ้ายขวายังไงก็คือ เวลาเรายิงอ่ะ เราต้องกดตัว S เอ่อ ตัว A ตัว D คือ เนี่ย มันจะซับซ้อนหน่อยนะครับ ก็ไปฝึกกันเอาเนาะ แล้วถามว่ามันมีวิธีที่แบบฝึกนาวีเร็วกว่านี้ไหม ก็แนะนำให้ซื้อกระบอกนี้ครับ อันนี้ไว้ฝึกนาวีโดยเฉพาะเลย เอาว่าแต่นี่ใคร เออช่างเขาเถอะ เขาคงไม่ยุ่งกับเรา อย่านะ อย่า อย่านะเฮ้ย คือเฮมเมอร์เลสครับผม เฮมเมอร์เลสกระบอกเนี้ย มันเล่นง่าย เล่นง่ายกว่านา นาวีมาก แต่ว่า damage มันน้อยกว่า วิธีเล่นก็ประมาณเหมือนนาวีครับ เหมือนนาวี มันจะลั่นเล็ก มันจะลั่นไวกว่าด้วย เนี่ย ก็แนะนำให้ซื้อนะครับผม กระบอกนี้อยู่ราคาอยู่ที่ เก้าพัน ส่วนคนที่แบบว่าฟาร์มจนได้ปืนประมูลนะ ปืนประมูลสองกระบอกนี้ เนี่ย เซตนี้ผมแนะนำเลย นี่คือเซตที่แบบว่าค่อนข้างโหดนะ แต่ว่ามันก็จะแพ้พวกแบบเซตปกติอยู่ได้อยู่นะครับ คือเซตนี้ เซตเนี้ยถ้าใครเล่นเป็นอ่ะ สามารถสู้เซตปืนประมูลได้เลยนะ เออ ซึ่งใน clan เซนก็จะมีอยู่หนึ่งคน เขาคือ เอ คนไหนแล้วนะ เอาเป็นว่าเขาอยู่ใน clan เซนอะ จีซัด บุคคลอันตราย ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ก่อนนะ ทำตามสัญญาแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บายเลยจ้า